อีกรอบแล้วถ้าเล่นไม่จบถึง เออไอด่านเนี่ย ด่านป่าเนี่ย ถ้าเราจบด่านป่าปั๊บ แล้วก็คือพอเลยนะ มันจะไม่มีคลิปต่อแล้ว มั้งนะ ถ้าพร้อมแล้วมาเล่นกันเลย อันนี้เลย อุ้ย คิดก่อน ใจเอือก Y I am Y Y โอ้เพราะฉะนั้นเราก็จะ กัน มันกว่าเราจะเล่นจบนั่นแหละ ซึ่งเกมนี้มันเล่นยากมาก ค่อนข้างที่จะกวนเลย ทำให้ใครๆที่เล่นเกมนี้ ก็ต้องถึงกับเอาปืนที่ในเกมนี้ให้ ยิงใส่ ว่ามันปวดขี้เฮ้ย ปิดเลย ฉีดยาไว้ฉีดตูดมัน แล้วมันก็จะสลบ ความจริงนัดเดียวมันก็สลบ ใส่ตอนนั้นเราต้านไม่ทัน ไม่สิมันต้องยิงหลายนัด ไปดูในคลิปมาได้ ไอคลิปที่ มันวิ่งอ่ะยิงไปหลายหลายนัดอ่ะ ก็ไม่ล้มสักที โคตรตึง โอ้ยไม่มี เสียดาย ประตู น้อยมากที่ที่โอกาสที่จะเจอปืน สีเทา แต่ว่า ใครวะ ถ้าถามเนี่ยใคร เรียกจริงไปมาดิ เฮ้ย ถามว่า ท่านผู้ชมคงจะถามว่า เอ้ยพี่จะตะโกนจะตะโกนทำไม ก็ดูดิ คนมันเล่นคนเดียว และอยู่ในห้องคนเดียวด้วย จะไม่ให้ตะโกนกรี๊ดมันก็ไม่ได้ จริงคือไม่จะจะตะโกนกรี๊ดก็ไม่ได้ คือแบบห้ามตะโกนกรี๊ดเลยเหรอ ไป มันอยู่หน้าห้องเรา ไปสักที เออ เมื่อไหร่มันจะไปวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรอะไร ไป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  โอ้ย วิญญาณติดที่ของโอคารุนเหรอ เออไอปูปู ดูดิมันเฝ้าอ่ะ ขี้โกงว่ะ มันเฝ้าว่ะคุณ มันขี้โกงไอแอมโปร ถ้าเราลุกอะ เปิดหามาแสงอะไร ไม่ใช่เหมือนพี่แล้วนะที่ตะโกน ดันลั่นบ้าน ปิดดิเออ ตาย ลูกดอกจะสลบคุณ วิ่งไปเฉาะหน้ามันได้เลย แต่จากดูในคลิปนะต้องใช้สามนัดอะ กว่ามันจะสลบอะ มันโกง มันก็คือแบบ เอ็ม วี พี เกินไป ต้องหาทาง เอ๊ะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ยิงไว้หนึ่งนัดแล้ว โอ้ยแล้วปืนลั่นอีก โอ้ยลืนลั่นอีก เปลืองกระสุนมากเลยว่ะ อะไรอ่ะ นั่น บั๊กเดี๋ยวขอตัดก่อน ตอนที่มันหายบั๊ก โอเคหายบั๊กแล้ว ดุ้งหมดเลยอ่ะ โอ้ย แกล้งเด็ก ทำไมกล้องมัน มันสายแรง มันสายแรง มืดมากคุณ เผาเจ้า อะไรอะ อะไรอะมันคืออะไรอะ เอ๊ะ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มัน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  ไม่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  ไม่ว้าว อ้าว โอ้ยขี้ระเบิด โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ตกใจ เมื่อกี้โดนโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่จำได้ ว่ายิงเข้าไปยังเต็มเลย แต่ตายไปสองรอบแล้วนี่คือเดียว ของเหลือน้อยมาก อะไรไม่รู้เหมือนคูณยี่สิบอะ เราจะไปทางนู้นกันนะ ทางเดิมที่เราโดนผีหลอกตาย ถึงจะไม่อยากไปแต่ก็ต้องไป เพราะว่ามันมีทางเดียวอะ ไม่ไปหรอ ไม่แทบเลย เอาไปทำอะไรวะ เอาไว้ไอ้นี่แน่นอน แต่ สำคัญมาก นี่กระสุน ดอก นี่อะไรอ่ะ โอ้นาฬิกาชิ เดี๋ยวห้องโยนก่อน นี่ นี่เราอยู่ตรงนี้เออ ฉลาดปะล่ะ เราอยู่ตรงนู้นเราอยู่เราอยู่ตรงนี้ โอ้ แน่ ไม่ใช่มันไปดูนาฬิกาแล้วมันมาห้องเราอะ ไม่ อย่าเปิด ห้องนี้ไม่มีอะไร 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 มีก็แค่คนที่นั่งขี้อยู่เนี่ย ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรอย่าเปิด เชื่อด้วยวะ <laughs> เชื่อด้วย ผมไม่เชื่อ อยู่นี่ อุ้ยตายแน่ตายแน่ตาย มาวะ มาดิ มาวะ ตายคือตายอ่ะ มาดิ มาเว้ย ถอยพี่ต่อไปเลย